ผมก็ว่ามันสิจบแล้วเนาะพี่น้องเนาะเรื่องนี้นะครับผมเพราะว่ามันตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ แต่เพจเพจหนึ่งนะครับก็ยังเล่นข่าวบ่จบบ่สิ้นนะครับ ซึ่งถามว่าข่าวที่เขาเล่นมันเหมือนจะรุนแรงนะพี่น้องนะสำหรับนะครับ ผมต้องใส่คำว่าสำหรับคุณครูหมอนอิงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผมเป็น เอฟ ซี ครูหมอนอิง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงรวมไปถึง เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ ผมก็รับบ่ได้กับเหตุการณ์นี้เช่นเดียวกันครับพี่น้องครับ เอาสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี คนมักหมอลำคนเบิงหมอลำนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะสิ่งใดที่ผมกล่าวในคลิปนี้วาจาใดกิริยาใดที่บ่สุภาพนะครับ ต้องกราบขออภัยไว้ณตรงนี้นะพี่น้องนะเออล่าสุดนะครับพี่น้องครับประมาณช่วงสักห้าหกโมงแลงที่ผ่านมาเนาะทางเพจเพจหนึ่งก็ได้ออกมาไลฟ์สดเกี่ยวกับประเด็นเรื่องชุดของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ ซึ่งนะครับจากเหตุการณ์นะครับต้องบอกว่าเริ่มต้นจากเหตุการณ์ที่ครูหมอนอิงไปคอมเมนต์นะครับในร้านตัดชุดก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับครูหมอนอิงนะครับเพิ่นก็ได้ออกมาขอโทษขอโพยยอมรับผิดแล้วนะครับแทนที่มันสิจบแล้วนะครับแต่เป็นหยังมันคือบ่จบวะติพี่น้องครับเพจนะครับเพจหนึ่งนะพี่น้องนะที่ผมสิเอาคลิปที่เขามาไลฟ์สดนี่นะครับมาเปิดให้พี่น้องฟังจักหน่อยที่เขามาชี้แจงนะครับอืมมันพาดหัวใหญ่เกินเบอร์นะครับมันก็เลยเกิดประเด็นขึ้นมาเข้าใจนะครับสิ่งที่เขาพูดถึงบ่ได้พูดถึงอีหล่าอุ๋งอิงโดยตรงแต่ครูหมอนอิงเป็นคนใกล้ชิดอีหล่าอุ๋งอิงมันก็เลยมีผลกระทบเนาะพี่น้องเนาะอืมซึ่งเขาก็ออกมาชี้แจงว่าเขาไม่ได้พูดถึงอุ๋งอิงเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้พูดถึงอุ๋งอิงแต่สิ่งที่เขามาพูดถึงคือพูดถึงครูหมอนอิงนะครับผมบ่รู้นะครับว่าจุดประสงค์ที่เขามาพูดถึงครูหมอนอิงแบบนี้เพราะต้องการอีหยังนะครับลึกตื้นหนาบางเป็นยังไงผมบ่รู้ผมก็คนเฮ็ดข่าวคือกันครับอืมคำพูดบางคำพูดนะครับจากที่มันซอฟต์ๆเนาะพี่น้องถ้าเอาไปแปลงเป็นคำพูดอีกคำพูดหนึ่งมันก็สิดูรุนแรงนะครับซึ่งครูหมอนอิงเพิ่นก็บ่ได้มีความก้าวร้าวมีความรุนแรงอีหยังเลยเนาะพี่น้องเนาะมาฟังเบิ่งนะพี่น้องอืมหมู่เจ้าคิดคือผมบ่นะครับ กับการผ่านหัวข่าวในครั้งนี้นะครับซึ่งผมก็ได้โพสต์ Facebook ไปแล้วว่าผมว่าเอ๊ะถ้าคนมาอ่านเนี่ยเขาจะตีความหมายผิดหรือเปล่านะครับโพสต์แบบนี้ผมก็บ่โอเคผมเข้าไปอ่านแว็บแรก ผมก็ว่ามันบ่โอเคนะแบบนี้นะครับผมก็เลยไปโพสต์ใน Facebook นะครับในส่วนของ Facebook ของผมเนาะคนมักหมอลำนะครับพี่น้องครับ เพิ่นโพสต์หัวข่าวไว้แบบนี้ครับพี่น้องครับดราม่าตัดชุดอุ๋งอิงผู้ติดตามคอมเมนต์เดือดช่างตัดชุดนะครับผมขอเน้นคำนี้นะพี่น้องนะน้องมีสิทธิ์ที่จะบ่เปิดเพราะใส่เงินจ้างนะครับกับสิ่งที่ครูหมอนอิงโพสต์นะพี่น้องนะเออครูหมอนอิงเพิ่นได้โพสต์ชี้แจงไว้เนาะพี่น้องเนาะอืมก่อนที่เพิ่นสิออกมาขอโทษนะครับเพิ่นได้โพสต์ชี้แจงไว้แบบนี้นะครับ แค่อย่าเพิ่งเปิดเผยน้องใส่เงินจ้างตัดอยากใส่ก่อนค่อยเปิดเผยแบบชุด เป็นสิทธิ์ของเจ้าของเงินค่าจ้างเช่นกันจ้าเพิ่นว่าจังซี่ ซึ่งคำพูดที่ครูหมอนอิงเพิ่นได้โพสต์ไปนะครับ ก็อย่างที่ผมเข้าใจว่าเออพอผมไปอ่านแล้วก็คืออืมคืออยากให้ได้ใส่ก่อนแล้วค่อยเปิดเผยนะครับฟังเบิ่งแล้วนะครับอันใดมันซอฟกว่ากันนะครับ ผมเบิ่งครูหมอนอิงมาตั้งแต่ต้นจนฮอดมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผมก็เห็นครูหมอนอิงทำหน้าที่ ได้ดีมาตลอดหลอดฟัง แค่ครั้งนี้ครูหมอนอิงเพิ่งผิดพลาดนะครับ เพิ่นก็ออกมายอมรับว่าเพิ่นผิดพลาดนะครับสี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งเนาะพี่น้อง เมื่อเพิ่นผิดพลาดเพิ่นออกมาขอโทษแล้วคือบ่แก้ไขข่าวคือบ่ลงข่าวว่าครูหมอนอิงนะครับได้ ออกมาแก้ข่าวออกมาขอโทษแล้ว แม่นบ่พี่น้อง อืม อันนี้ก็ยังเว้าแต่ความเก่าอยู่ว่านะครับ ครูหมอนอิงเป็นหยังคือบ่โทรไปทางร้านเป็นหยังคือบ่อินบอกตรงหาร้านจังซั่นจังซี่ หืม เนี่ยไลฟ์สดเมื่อตอนแรกนี่ก็พูดแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ อันใดนะครับที่มันผ่านไปแล้ว จบไปแล้วให้มันจบได้บ่เนาะพี่น้องเนาะอืม แบบนี้มันบ่แฟร์กับครูหมอนอิงนะครับ เข้าใจครับ ว่าบ่ได้ว่าน้องนะครับ แต่ตั้งใจว่าครูหมอนอิงแม่นบ่ แบบนี้ เอาเพิ่นว่าจังใดนั่นหรือไปฟังกันพี่น้องครับ
เรื่องนี้ไม่ได้มีน้องมาเกี่ยวข้องเลย เรื่องนี้เป็นแค่ผู้ติดตามเนาะแล้วก็ อ่า ช่างตัดสูท แต่เขาก็ไม่ฟัง เขาบอกว่ายังไงก็เป็นน้อง ยังไงก็เป็นน้องอยู่ดีอะไรเงี้ย กะเลย กะเลย กะเลยต้องแบบ คือก็เลยเป็นโพสต์ที่ที่เห็นนั่นแหละ เพราะว่า เพราะว่าคือเขาทักมา ไม่ได้ทักมาคนเดียวนะ แต่คนนี้น่าจะรู้สึกว่า น่าจะมาแต่งหลายกว่ากว่าหมู่สินะ แต่คนอื่นเขาก็จะแบบว่า ทำไมไม่ลงข่าว ทำไมไม่ลงข่าวอันนี้เนาะ ทำไมไม่ลงข่าวที่แบบเป็นข่าวดีๆบ้าง ทำไมต้องเอาแต่ดราม่ามาลง แล้วทัวร์ก็มาลงน้องอะไรเงี้ย คือ คืออยู่ในวงการนี้เนาะ เราอยู่กับโซเชียล เราอยู่กับ อ่า อินเทอร์เน็ต เราอยู่กับอันวงการบันเทิงที่เป็นทั้งเสีย ที่เป็นโซเชียลขับเคลื่อน มันจะต้องมีทั้งมุมที่ดีและมุมที่ไม่ดีอยู่แล้ว แต่ในความที่เราเราไม่ได้ลงมุมที่ไม่ดีเลยนะ อันนั้นคือมุมที่ไม่ใช่ว่าแบบจะลงแต่แบบให้คนไปด่าน้องอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะ วันนั้นมันเป็นดราม่าชุด ซึ่งผมก็ไม่ตัดสินไม่ได้ว่าใครเป็นคนผิด ทางร้านก็มีสิทธิ์ที่จะลง เพราะว่ามันเป็นผลงานของเขา และมันเป็นลิขสิทธิ์ของเขาถึงแม้ว่าจะใช้เงินจ้างก็ตาม แต่ว่าด้วย ด้วยเขาเอ่ยเนี่ยด้วยลิขสิทธิ์แล้ว คนที่เป็นคนออกแบบ คนที่เป็นคนแบบ <coughs> คิดค้น อันนั้นคือถือเป็นลิขสิทธิ์ผูกผูกขาดอยู่แล้ว ก็มีสิทธิ์ที่จะลง แต่ว่า ในในด้านของผู้ติดตามที่เขาพูดบอกว่าใช้เงินจ้างก็มีสิทธิ์ที่บอกว่าอย่า อย่าเพิ่งลงนะคะ อะไรเงี้ย ก็มีสิทธิ์มีสิทธิ์ที่จะบอกเขาเหมือนกันว่า ว่าอย่าเพิ่งลง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งโปรโมท อย่าเพิ่งแบบให้คนอื่นเห็นอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ควรที่จะเป็นการทัก inbox ส่วนตัวหรือว่าโทรส่วนตัวก็ได้ เพราะว่า ไม่ไม่ไม่ควรไปคอมเมนต์โดยขาดสติ นะ ก็คืออาจจะเป็นการทัก inbox หรือไม่ก็ถ้ามันด่วนจริงๆก็ต้องโทรเบอร์ เพราะว่าเบอร์ร้านก็มีอยู่หน้าเพจ เพราะว่าตอนที่เขาไปสั่งเขาก็น่าจะมีเบอร์ที่โทรไปถูกไหม อันนี้ผู้ติดตามก็ทำไม่ถูกถูกไหมล่ะ อ่ะ มันก็เลยเกิดเป็นเรื่องขึ้นมา ทัวร์ก็เลยไปลงอยู่ในโพสต์นั้น โพสต์ที่เป็น <coughs> โพสต์ชุดของร้านร้านหนึ่ง เป็นร้านดังที่ศิลปินดังๆหลายๆคนเขาไปตัดที่นั่น เนาะ เสร็จแล้วสวัสดีครับ เสร็จแล้วผมก็เลยอ่าโอเคมันเป็นดราม่าเนาะ เราก็เอามาลงแบบเพราะกุ๊บกิ๊บเพราะแบบ ได้มีข่าวได้มีอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ในความแบบ ถ้าไปอ่านเนื้อข่าวดีๆอ่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับน้องเลยนะ เกี่ยวกับผู้ติดตามแล้วก็คนตัดชุดเลยโดยตรง เพราะว่าเขาเป็นคนที่ที่ที่อยู่ตรงนั้นนะ ที่ที่เผชิญเรื่องนั้นอยู่ตรงนั้นแล้วสินะ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับน้อง แต่คนก็จะไปโยง ไปโยงว่าเราเนี่ยพูดถึงน้อง เราเนี่ยเอาน้องมาทำแบบเสียหาย เราแบบทำให้น้องเสียหายอะไรเงี้ย แต่ว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่ที่จะทำแบบนั้น เหมือนกัน แต่มันก็อยู่ที่ดุลพินิจของคนที่อ่านของคนที่ดูข่าว ว่าเขาจะจะเสพข่าวไปในด้านไหน คือถ้าสมมุติว่าผู้ใดมักดราม่าก็สิเสียไปแบบมุมดราม่าสินะ แต่บางคนก็คือ ถ้าสมมุติว่าดูดูอ่ะอย่างบางอย่างมันมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเนาะเราก็ดูแล้วก็ย้อนดูตัวเองว่าแบบเออเราทำแบบนั้นไหมเราเคยทำแบบนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบนั้นไป เสร็จพอผมลงแม่นบออ่า เอฟ ซี ก็มาเลยถล่มบึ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 มเป็นร้อยสองร้อยข้อความเลย ในในความแบบบ่จักชั่วโมงสินะชั่วโมงแรกคือแบบร้อยสองร้อยข้อความคือแบบ จนผมงงนะว่าแบบ เอ้าน้องละเพิ่งลงไป แต่ว่าแบบอ่ะทำไมคอมเมนต์มันเยอะจัง ผมก็เลยไปเลื่อนอ่านอะไรเงี้ย พอไปเลื่อนอ่านแล้วแบบปื๊ดมีแต่คอมเมนต์แบบดราม่าแล้วก็ด่าเพจว่าทำไมแบบเพจเอาเอาข่าวมาลงแต่แบบที่เป็นดราม่าจังเลยทำไมมุมดีๆไม่เคยนำเสนอเลย แล้วก็บอกว่าเพจอะไรนะ บอกว่า อะไรนะ ถ้าไม่รักน้อง ก็หยุดนำเสนอข่าวเถอะอ่ะเขาใช้คำว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่มันดูแบบป๊าดฟังแล้วดูแบบฮะดูแบบหยุดสมเพชหรืออะไรสักอย่าง ดูน่าเกลียดเหรอ ใช้คำว่าอะไรสักอย่างประมาณนี้แหละ ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบ เอ้า คือจะให้นำเสนอแต่มุมที่แบบดีหรอ ไม่ใช่ว่าเราจะนำเสนอในมุมที่ไม่ดีนะ ข่าวทุกข่าวที่ที่ลงผ่านเพจหมอลำสตอรี่เนี่ย ผมกรองแล้วกรองอีกนะ กรองแล้วกรองอีกว่าสิ่งนั้นมันเป็นเรื่องจริงไหม ไม่ใช่ว่าฟังจากคนอื่นมาแล้วผมมาเขียนข่าวไม่ใช่นะ แล้วไปเอารูปอ่าน้องมาแขวนแล้วก็เขียนข่าวอะไรเงี้ยไม่ ทุกอย่างมีหลักฐานหมด ทุกอย่างมามีมีทั้งที่มาที่ไปเบิด ว่าแบบ เออ ผู้ผู้ติดตามพูดอย่างนี้จริงไหม ใช่พูดอย่างนี้จริงๆ เพราะทุกคนก็เห็น แล้วก็ฝั่งร้านที่เป็นร้านตัดชุดพูดอย่างนี้ไหม ใช่ ก็พูดอย่างนี้จริง ๆ แต่ฝั่งตัวศิลปินเขาเขาไม่ได้มาพูดอะไรอยู่แล้ว